อร่อยมาก ไม่คือเราเรียกสิ่งเนี้ยว่าความรัก สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราองค์การนักศึกษานะคะ แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ซับมาร์เก็ตและตลาดนัดจามจุลีที่มีทุกวันจันทร์ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ สองร้อย บาท จะซื้ออะไรในตลาดนัดจามจุลีของเราได้บ้าง ไปกันเลย นี่นะคะ สองร้อย บาทแรกเราจะซื้อก๋วยเตี๋ยว ยี่สิบ บาท นี่ค่ะ อืม ก๋วยเตี๋ยวเพชรบุรีที่จริงใจ อร่อยมาก ไปกันต่อ <laughs> เอาโค้กสองอันแล้วก็เขียวอันนึงค่ะ หมดไปแล้วสิบบาทนะคะ ตอนนี้เราเหลือเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท original ของแท้แน่นอนครับ นี่นะคะ อยากกินไอติมไหม แวะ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 เขาบอกเขาบอกว่าแวะเอารสชาติไทยค่ะ ทุกคนเราได้ซื้อไอติมในราคาสิบบาท ตอนนี้เราเหลือเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ คือตอนนี้ยังไปไม่ถึง ห้าสิบ บาท ฉันจะอิ่มแล้ว
ชาไทยสิบบาท
ได้เลยขอบคุณค่ะ อืม ชาไทยที่จริงใจ อร่อยค่ะ ดีค่ะ กินไหม อาขายยังไงคะ ว้ายยี่สิบได้ไหมคะ เฮ้ย พี่เขาทำยี่สิบให้ได้ด้วยอ่ะ ได้ค่ะ และเราก็ใช้ไปอีก ยี่สิบ บาทนะคะ ตอนนี้เราเหลือเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ขอบคุณค่ะ ยัง ตอนนี้ไอติมหมดไปแค่อย่างเดียว ที่เหลือยังไม่หมดเลย อืม อันนี้ขายยังไงคะ เอาไม้หนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ซื้อไปอีก ยี่สิบ บาทนะคะ เอาข้าวหมกไก่หนึ่งค่ะ ได้เลยค่ะ ลดไหมคะ <laughs> คุณป้าบอก <laughs> ได้เลย สี่สิบ บาท เราซื้อเสร็จเราจะไปนั่งกินกันตรงตึกนั้นนะคะ นี่ตอนนี้นะคะ เราก็เหลือตังกัน แปดสิบ บาทนะคะ หมดไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เราขาดน้ำ ทุกคนมาตลาดต้องซื้อน้ำกินกันอยู่แล้ว ร้านนี้ ยี่สิบ บาท บางร้านก็จะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ เอาโค้กแก้วหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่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 ไส้หมูไส้หมู เอาสองไม้ค่ะ นี่นะคะเราได้ไส้หมูมาอีกสองไม้ในราคายี่สิบบาทแต่ว่าของก็ เต็มมือมาก ขอบคุณค่ะ กินขนมปังไหม ขนมปังเนยฉ่ำ
ชิ้นละสิบสามสองชิ้นยี่ห้าค่ะ กี่ชิ้นดีคะ
เอาเป็นชิ้นหนึ่งละกันค่ะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
สิบสามบาท
ตอนนี้นะคะเราเหลือเหลือเงินที่ยี่สิบเจ็ดบาท คือมันเยอะมากอ่ะ มันเยอะมากสองร้อยบาทสำหรับที่นี่คือเยอะมากๆมันมีร้านโดนัทนมสดตรงนู้นอะไปกินไหม เฮ้ยนี่ไง เอาเป็นรสช็อกโกแลตแล้วก็นมปกติเลยค่ะ โรยผงช่ำๆขอบคุณค่ะไปค่ะทุกคนกลับไปที่ตึกนั้นของเรากันนะคะเดี๋ยวเราจะไปนั่งรอดูกิจกรรมที่ วันนี้นะคะจะเป็นการ เขาเรียกอะไรการทอล์กโชว์ ก็จะเป็นทอล์กโชว์นะคะขององค์การนักศึกษาพี่ๆสโมแล้วก็จะมีเหมือนว่าจะมีพี่ๆสภาด้วยเพื่อที่จะมาตอบคำถามกับน้องๆปีหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่อยากรู้ในมหาวิทยาลัยของเราก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปนั่งรับประทานบนบันได slope พร้อมกับ ดูคอนเทนต์ทอล์กโชว์ของเราวันนี้ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันบนบันได slope แล้วกับกิจกรรมของเรานะคะอีกสักพักก็จะมีคอนเสิร์ตมาเล่นให้พวกเราฟังในระหว่างที่เรากินข้าวเรามาดูกันนะคะว่าสองร้อยบาทเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างอันนี้นะคะก็เป็นน้องไข่นกกระทาหน้าปูอัดนะคะยี่สิบบาทอันนี้ไส้อ่อนมีน้ำจิ้มด้วยยี่สิบบาทขนมปังเนยนะคะ นี่ สิบสามบาทไส้กรอกแดงยี่สิบนี่ค่ะน้ำเปล่ายี่สิบมีมัสมั่นไก่ของน้องแต่สี่สิบบาทโดนัทของเรานะคะสองชิ้นยี่สิบสี่บาทเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วก็ขาดอะไรไปอ๋อเรามีไอศครีมอีกสิบห้าบาทแล้วก็มีไอติมที่เป็นไอติมหลอดอีกสิบบาท แล้วเราก็จะเหลือตังทอนทั้งหมด สามบาทนะคะก็หมดไปแล้วนะคะกับสองร้อยบาทของเรายังไงก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราชาวองค์การนักศึกษาด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบาย